เว็บไหนครับ
โอเควันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปสวนสัตว์ อุ้มลูก้า อุ้มเลย
ตาดา มาแล้วอาหารเช้าของเรา
ใครสวยกว่ากัน มาม่าบุยลูก้า
มาม่าดิ เพราะมาม่าเป็นผู้หญิงคนเดียวในบ้านมาม่าก็ต้องสวยสุด
ครับ
ใช่ไหม
ลูกกระแตข้างหน้า
มาสวยสุดเลย
แต่วินเท่สุดเลย เท่กว่าป๊าป๊าอีก
ว้าป๊าป๊าโดนขิงไปแล้วหนึ่ง
หมอมาทำอะไรอ่ะหัวเกือบฟาดลูก
Sorry นะเด็ก
พร้อมยัง
อะไร
ๆเต่ามันมันกินผักบุ้งไงผักบุ้งมันเยอะเกินเนี่ยมันกินไม่ไหวแล้วเนี่ย
ทำไมจำ จำมากระโดดออกมาไหม มันกระโดดมามาไหม
อุ้ยดูมันยืนตัวตัวตัว ตัวนี้มันน่ารักมากเลยอ่ะ ลูก้าลองตบมือให้เขาสิครับ ลูก้าตบมือสิ เขามาเหรอ ดูดิ เขากลัวเรา อุ้ยลูก้า เพื่อนลูก้าปะเนี่ย ไปดูซิดูหน้ามันสิ กลับไปเลี้ยงไหม ตัวใหญ่มาก ฉันกลัว เห็นแมวน้ำสีดำๆไหมดูมันนอนดิ มันคงสบายน่าดู
นอนอาบแดด
ใครอยากลงไปเล่นน้ำกับ
จับพวงมาลัยดิ
ลูกอย่าอ้าวฉันลืมเปลี่ยนรองเท้า บ๊ายบายพี่บุรินทร์หนึ่งสองสามยิ้ม
อย่าหันมาหน่อย
ถ้าหันมายิ้มหน่อย <laughs> คอบ้างเลยเหรอ ดูดิ
เดี๋ยวมาดู
ไม่ตรงมามายืนอยู่บ๊ายบายพี่บุรินทร์ โอ้ มันตกไปในบ่ออุ๋งอุ๋งหรอก
อะไรนะ
จะเข้าไปในบ่อ
เขาไม่ไปบอก
อุ้ยโอ้โห
ว่าจะ
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ว่าจะนั่งกับอุ๋งอุ๋งได้ไหม
จะนั่งกับอุ๋งอุ๋งเหรอ ยิ้มให้อุ๋งอุ๋งก่อน
นั่งกับอุ๋งอุ๋งตะ
อยากนั่งกับอุ๋งอุ๋งโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยมัน ทำไมมันว่ายกรรเชียงได้ด้วยอ่ะ บุรินมันมาแล้วอุ๋งอุ๋ง
ผีเสื้อปะ
มันโผล่มายัง มันคงสบายมาก ดูมันดิ ว้ายมัน มัน
บุญอยาก บุญอยากจับเขี้ยวมัน
ขนมโลตัสไหม ขนมโลตัสอร่อยนะเอาไหม บุรินให้ ขาไก่ไว้ที่จมูกฉันบ้างสิฉันอยากดม ใช่ไหม